นอกจากลัทธิประหลาดในเคนยาที่มีการสังหารหมู่ ยังมีเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ยังมีลัทธิที่ทำพิธีกรรมประหลาด ที่เรียกว่าลัทธิ Order of the Solar Temple ในปี 1995 เกิดเหตุการณ์ที่สมาชิกหลายคนเสียชีวิตที่เกิดจากการฆ่าตัวตายและถูกฆ่าตาย ภายใต้ความเชื่อในการเดินทางทางจิตวิญญาณ หรือทรานสิตไปยังดาวเซริอุส ลัทธินี้มีประวัติในหลายประเทศ ในกรณีสังหารหมู่ การฆ่าตัวตายเป็นพิธีความเชื่อที่สุดโต่ง ส่วนฝั่งอังกฤษก็มี Birmingham Bathing Cult เป็นกลุ่มเมืองเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษ ใช้พิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่อ้างว่าเพื่อชำระบาปหรือฟอกวิญญาณ แต่เบื้องหลังนั้นเป็นการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กและผู้ใหญ่ ภายใต้การควบคุมของผู้เผยแพร่พระวจนะ ภายหลังการจับกุม กลุ่มคนเหล่านี้ถูกตัดสินลงโทษอย่างหนัก ในประเทศจีนฝั่งเอเชียของเราก็มีคดีที่เรียกว่า Murder of Wu Choyang ในปี 2014 มีเหตุการณ์ฆาตกรรมในร้านแมคโดนัลล์เมืองซานตง โดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าเหยื่อนั้นเป็นปีศาจเป็นผีต้องทำลายทิ้งเสีย และมีผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นสมาชิกของลัทธิ Eastern Lighting Church of Almighty God ซึ่งในศาลถูกสื่อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นพวกนอกรีตเสียมากกว่าผู้นับถือศาสนาอย่างแท้จริง เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเรามีสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งและจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ